พี่มาเฉียวหนูเนี่ยพี่เอายังไง พี่มาเฉียวหนูเนี่ยดูกระจกก็แตก อ้าวอย่ามาห้าวนะพี่เป็นคนมาเฉียวหนูเปล่า
อยู่อยู่ไฟแดงลพบุรี
อยู่ไฟแดง พี่มาเฉียวหนูเนี่ยพี่ผิดนะเนี่ย เอากับพี่เฉียว แม่บอก แม่
ทีนี้พอลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่จะ แสดงความรับผิดชอบมันกลับมาต่อยผู้เสียหายมาต่อยน้องเขาต่อยแฟนเขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยอันนี้ก็เบ้าตาแตกเห็นไหมครับอันนี้ก็ตาเขียวเนี่ยอันนี้โดนดั้ง โดนที่ดั้งก็ก็ลงมาต่อยเขาได้รับความเสียหาย
พี่มาเฉียวหนูเนี่ยพี่ผิดนะเนี่ย เอากับพี่เฉียว แม่บอก แม่